สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง พ่อนักกระโดดน้ำเหรียญทองวัย สิบสี่ ปี ปฏิเสธบ้านและเงินเดือนเกือบล้าน ยันไม่ฉวยโอกาส ชวนหงฉาน นักกระโดดน้ำชาวจีนวัย สิบสี่ ปี เธอได้คว้าเหรียญทองจากการแข่งขันกระโดดน้ำแพลตฟอร์ม สิบ เมตรหญิง ณ โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่น ชวนหงฉานสามารถทำคะแนนเฉลี่ยได้ สิบ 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 ถึง สอง รอบ จากการกระโดด ห้า ครั้ง โดยมีคะแนนรวมอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหกจุดสองศูนย์ ก่อนหน้านี้ชวนหงฉานได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธออยากมีโอกาสไปเที่ยวสวนสนุกอีกครั้ง หลังจากที่ได้ไปเยี่ยมพ่อที่บ้านเกิดเรียบร้อยแล้ว เธอเล่าว่าเธอไม่เคยได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กคนอื่นเลย เธอต้องฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวัน นอกจากนี้เธอยังต้องช่วยคุณพ่อหาเงินค่ารักษาพยาบาลของแม่ ที่ต้องเข้ารักษาตัวเป็นระยะเวลานานหลังจากเกิดอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน ทั้งความสามารถและความกตัญญูของเธอได้ทำให้เรื่องราวของเธอชนะใจประชาชนชาวจีนหลายล้านคน รวมถึงเหล่ามหาเศรษฐีที่คอยหยิบยื่นเงินเข้ามาช่วยเหลือเธอและครอบครัวเธอหลายล้านหยวน อย่างไรก็ตามคุณพ่อของฉวนหยงฉานได้ออกมาปฏิเสธเงินรางวัลและข้อเสนอที่เหล่ามหาเศรษฐียื่นมาให้ โดยบอกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนมีคนมาเสนอห้องพักและเงิน สองแสน หยวน หรือราวๆ เก้าแสน บาทให้กับเขาและลูกสาว แต่คุณพ่อได้ปฏิเสธไปพร้อมให้เหตุผลว่าเขาจะไม่ฉวยโอกาสกอบโกยผลประโยชน์จากความสำเร็จของลูกสาวโดยเด็ดขาด ในขณะเดียวกันเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ต่างได้ใช้โอกาสนี้เพิ่มความนิยมให้กับตัวเอง โดยการคิดค้นคอนเทนต์ที่เชื่อมโยงกับนักกีฬาสาว เช่น เปิดบ้านผงฉาน เป็นจุดถ่ายรูปสุดฮิตแห่งใหม่ที่โด่งดังในอินเทอร์เน็ต ซึ่งคลิปดังกล่าวก็มียอดผู้เข้าชมกว่า ยี่สิบห้า ล้านครั้งในเวยป๋อ และล่าสุดมีรายงานว่าทางหมู่บ้านของฉวนหงฉาน ก็ได้มีการเรียกร้องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยกับเธอ เช่นเดียวกันกับชาวเน็ตหลายคนที่เห็นใจเด็กน้อยคนนี้ ว่าเธอกำลังถูกระรานความเป็นส่วนตัวจากเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลาย ทั้งคุณแม่ของเธอก็ยังคงป่วยอยู่ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และท่านเพื่อนที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเลยนะครับ ขอบคุณครับ